สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับว่า วันนี้ผมทำอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คิดว่าจะ ลองดูนะครับว่า จะหากินได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็จะทำ ที่ล่อนะครับ ล่อเมฆนะครับล่อเมฆกระชอนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เยอะขนาดไหนนะครับแต่วันนี้จะ เปิดเร็วหน่อยนะครับก็ ถึงเที่ยงคืนก็คงจะหยุดนะครับ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะ พาเพื่อนๆนะครับไปยามจันทร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายตรงนี้อีกนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ก็ไปยามจันทร์ดีกว่านะครับผม ไปกันเลย โอเคครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวนนะครับแล้วก็ ตอนนี้ได้ ทำความสะอาด เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออีกแค่ หนึ่ง จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนั้นแล้วก็ ส่วนหน้านี้นะครับโซนนี้นะครับเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ต้องได้มาทางนี้อีกนะครับก็เหลือนี่ครับ เหลือโซนนี้ เหลือโซนนี้นะครับ ก็คงจะไม่นานนะครับโซนนี้เพราะว่าเป็นโซนที่ หญ้าไม่หนานะครับ ตรงนี้มันจะไปหนาอยู่ตรงเอ่อ ใกล้ๆจะถึงรั้วนะครับ โอเคนี่ก็เป็นหญ้าคานะครับที่ผมจะต้องกำจัด ให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเมื่อเช้านี้ตรงนี้จะมีเผือกนะครับผมก็ ถอนหญ้าออกนะครับเนี่ยเป็นเผือกนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนนะครับมา ดูนะครับ มาดูว่าจันดักปลานะครับ จะ ลั่นหรือเปล่านะครับหอยไม่เก็บนะครับเย็นนี้เพราะว่าเก็บเมื่อเช้านี้ได้นิดเดียวเองนะครับ เป็นเพราะว่าแหนเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่าจันอันนี้ไม่ลั่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสองอันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ลั่นหรือเปล่านะครับ อ้าวโอเคครับอันนี้ก็ลั่นนะครับ แต่ไม่ไม่รู้นะครับว่าลั่นเพราะสาเหตุอะไรนะครับก็เมื่อกี้นี้ผมเห็นนกนะครับนกบิน ไปนะครับก็ไม่รู้ว่านก มา โดนหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาช่อนใหญ่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้ปลาอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ มาดูกันนะครับผม แสดงว่าหอยเข้านะครับอันนี้ ไม่หอยก็นกนะครับมาเกาะแล้วก็ทำให้จันลั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นอันนี้กันนะครับอ้าวอันนี้ลั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ ได้ปลาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้หอยได้กุ้งได้ ได้ปูได้อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวดูหอยกันครับ โอ้โห เต็มเต็มนะครับ นี่ครับ เต็มเต็ม มาจากไหนก็ไม่รู้ครับนี่ ก็น่าจะเป็นปูนะครับเข้าอันนี้เป็นปูน้อยสองตัวนะครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปคลิปนี้ก็เดี๋ยวจัดลงไว้แล้วเดี๋ยวก็ไปทำ สวนต่อนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่คลิปนี้ก็ จำจันสามอันนะครับก็ปลาไม่เข้าสักอันนะครับ ก็ หอยก็ไม่ได้ไปเก็บนะครับวันนี้เดี๋ยว นี่เช้าอาจจะเก็บนะครับนี่มันเย็นแล้วเดี๋ยวเข้าสวนทำสวน ทำงานสวนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสวนอีกรอบนะครับ นะครับก็เหลือทางฝั่งนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้ อ่า ดายหญ้ามานะครับหรือว่า ถาง มานะครับแล้วก็ ขุดเอาหญ้าคาออกนะครับ ผมจะขุดออกหมดนะครับนี่พวกหญ้าหญ้าคาพวกนี้นะครับ จะขุดออกหมดเลย ไม่ให้เหลือเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันเอาออกหมดแล้วก็สบายใจนะครับเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้นะครับ ผมอาจจะขุดไปตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่ามีหญ้าคาอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำ พืชผักสวนครัวนะครับมาปลูกไว้นะครับแล้วก็จะมาสร้างเพิงหรือว่าสร้างกระต๊อบนะครับไว้แถวๆนี้เพื่อที่จะ ทำการ เอาเอาไว้ทำงานนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูที่นิดนึงนะครับแล้วก็จะปิดคลิปเลย โอเคครับ ก็คลิปคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ ยังรับชมแล้วก็ช่วยเหลือ กันมาโดยตลอดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม